ครับตอนนี้เรามาถึงช่วงประสบการณ์ขนตูดลุกนะครับ เราจะรวบรวมเรื่องเล่าที่น่ากลัวนี่ครับ
ชื่อรายการนี้แม่งประหลาดนะ
ให้คุณแบงค์เล่าก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมตบท้าย
ครับ บ้านผมชอบเลี้ยงหมาดุๆครับหมาจะ ตัวไม่ใหญ่มากแต่มันก็ตัวใหญ่นะครับ มันดุนะครับเพราะว่าตอน ประมาณ2 ทุ่มผมจะปล่อยมันออกจากบ้านนะครับให้มันไปวิ่งเล่น ทุกๆตอนตี 5ผมจะลุกขึ้นมาจับมันนะครับ ผม เดินตามมันนะครับ ไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ผมก็จับมัน พอผมนั่งลงนะครับ แสงที่เขาเรียกกันว่าผีพุ่งใต้นะครับ พุ่งผ่านหัวผมไป บนท้องฟ้านะครับ แล้วผมก็ กลับมานั่งเล่นกับลูกหมาต่อโอ้ไม่ใช่ลูกหมานะครับหมาตัวใหญ่นะครับไม่ใหญ่มากแต่มันก็ตัวใหญ่นะครับ
แค่นี้
ครับ
แล้วไอ้ผีพุ่งใต้ที่ว่ามันพุ่งไปทางไหน
ทางนี้ครับ
บอกว่าผีพุ่งใต้ไม่เหรอพุ่งใต้มันก็ต้องพุ่งไปทางนี้อะนี่ งงงงงง
งงครับ มึงรีบเล่าครับมึงจะยิงไม่เห็น
เรื่องผมนะครับคือ เรื่องที่น่ากลัวมาก ผมเจอกับตัวเลยครับ ตอนประมาณเที่ยงคืนครับ ผมขี่รถเครื่อง ไปคนเดียวครับ
ไปไหนมา
ซึ่งผมปวดเยี่ยว
แล้วเดี๋ยวไปไหนไปไหน
จะกลับบ้าน
เออ
แล้วไปไหนมา
คาราโอเกะ
แถวพัทยาเลย
บ้านมึงอยู่สุพรรณนะ
ก็ ไงแสนสุขนี่ไง ผม ขี่รถมา ปวดฉี่พอดีแล้ว ก็เลยต้องจอด ตรงนั้นเป็นทุ่งนาแบบ มีหญ้ากกเยอะแยะหมดเลยครับ ผมก็ต้องจอด แล้วผมก็เดินลงไปเยี่ยวข้าง ต้นกก สิ่งที่ผมเห็นก็คือ มีแสงไฟ อยู่ประมาณ 5 เมตร 10 เมตร ผมก็ ทีแรกนึกว่าเป็นไฟบ้านครับ ผมก็เลยแหวกต้นกกเข้าไปดู มองซ้ายมองขวาไม่มี มองข้างบนก็ไม่มี มีแต่เครื่องบินครับ เดินไปใกล้ขึ้น จาก 10 เมตร เหลือ 5 เมตร จาก 5 เมตร เหลือ 4 เมตร จาก 4 เมตรเหลือ 3
เอาไอ้เมนี่ออกไปเลยครับ
เอาจุดไคลแม็กซ์เลยเอา ตรงนี้เลยดีกว่า
ผมได้เดินเข้าไปใกล้ ใกล้มากที่สุด ใกล้อย่างนี้เลย อย่างนี้ สิ่งที่ผมรู้คือ
กระสือ
โอสุกบ ไฟไม่ตกไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ โอ้แรงแรง
เอามาถึงเรื่องของผมนะครับคือว่า เรื่องของผมก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ช่วงนั้นยังเป็นเด็กอยู่แล้วพวกพี่ก็ไป คือว่าไปยิงนกกันนะครับตอนคืนแล้วทีนี้ไปนะครับมันมีห้างร้างกลางนาครับ ไปครับแล้วคือว่า พี่ผมเขาชื่อว่าพี่หน่อยครับเขาเจอดวงไฟสีเขียวลอยอยู่บนหลังคาครับแล้วทีนี้
หน่อยเดียว
ช่วง
ไอ้เหี้ย
<laughs> ช่วงที่เขาเห็นกันนะครับคือว่ามีพี่คนนึงครับเขาชื่อว่าพี่จุ่มครับเพราะว่าเอาไฟไปส่องดวงไฟแล้วสิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าเป็นคนไม่มีหัวนะครับกางแขนกางขาลอยอยู่บนหลังคาครับแล้วเป็นดวงไฟสีเขียวล้อมรอบ แล้วช่วงที่เขาส่องไฟไปครับแล้วคือว่า ดวงไฟนะครับหันมาทางเขาครับ แล้วทีนี้ พี่ผมเลยครับพี่แท้ๆเลยชื่อพี่ต้อมครับเขาเป็นคนบอกวิ่งครับแล้วทีนี้ แล้วช่วงที่เขาวิ่งเขาก็ ผ่านบ้านน้าครับเขาก็เลยเคาะประตูเข้าไป แล้วทีนี้ผม ขนลุกเลย <laughs> แล้วทีนี้คือว่าไปเคาะประตูขอเข้าบ้านน้าน้าเขาก็ถามเลยเฮ้ย จุ่มไปทำอะไรพาน้องไปไหนมาเนี่ยหน้าตาตื่นจังเลยนะ แล้วนี้ครับพี่จุ่มเลยบอกว่าหนีผีมาเพราะว่าช่วงนั้นตอนนั้นลูกน้าครับตอนนี้ก็น่าจะอายุรุ่นราวเดียวกับผมครับ ก็ลูกน้าเขาไม่สบายเขากำลังจะออกไปซื้อยาพอดี น้าก็เลยไม่กล้าออกไปซื้อยาเลยครับ แล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้กลับบ้านเช้าตื่นมาแต่ละคนแบบว่า เกิดอาการสั่นเหมือนในหนังนะครับที่ว่าตื่นแล้วมาหัวฟูแค่ว่าหัวเขาไม่ฟูเท่านั้นเอง
ผีเข้าเลยเข้าใจป่ะ
เขาสั่นแบบว่านอนขดกันเป็นกระจุกครับเหมือนพยาธิ <laughs> กำลังคัน
ฮาหรือนี่ฮาหรือไม่ใช่
มัน ไม่หา
ขี้ดีกว่า โคตรขี้อะ ขี้แล้วมีพยาธิเนี่ย
เหี้ย
ขี้เนี่ยมันคนอยู่ในบ้านบ้านคือขี้ คนคือพยาธิใจเยอะเยอะเยอะอยู่ในบ้าน โอ้ย อะไร ไม่ใช่ขี้ไง คุณรู้จักป่ะ
ว่ามึงพลาดแล้วนะ
คุณรู้จักป่ะขี้ ขี้ของขี้ของขี้ บ้านคือขี้คนคือพยาธิ
พลาดไปเลย